อ้าวสวัสดีเนาะสบายดีไหม
เอ้าจ้างเพื่อนลมไม่ได้ปัดมาวันนี้
ไม่ไหวเห็นว่างานอยู่ไหวชวนไปทำงานนี่เลย
ทำงานงานไหนได้กับผม
ขับรถสุดของของฟ้องให้คุณเนี่ยครับเงินเดือนประมาณแสนห้าที่อเมริกาครับตอนนี้ก็คือส่งเลี้ยงลูกเมียบายๆเลยนี่
แล้วผมต้องทำอะไรมั่งครับ
เออก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรก็ประมาณสามแสนครับ
ผมมีแสนเดียวโอ้มีไงผมยืมสักสองแสนไหม
ไอ้เรื่องนั้นผมมีอยู่แล้วครับแต่ว่า ก็ต้องเอา ที่ดินห้าลายมา จำนองไว้กับผมก่อนนึงก็ไปจดทะเบียนจำนอง นั่นเดี๋ยวทำสัญญากู้กันก่อนนะ
สัญญากูได้ครับได้ แต่สัญญากูมันต้องมีพยานใช่ไหมครับ
เออต้องหาพยานมาสองคนนะแถวนี้พ่อรู้จักใครมั่งครับ
แต่วันนี้ไม่มีใครเลย อุ้ยกล่องคนนู้น น้องบ้าวน้องเจ้า ครับ ปัดว่างไหมครับว่างไหม
ได้ได้ครับผม
มาเป็นพยานไอ้เนี่ยผมติ พยาน กูยืมตังค์ผมไปทำงานต่างประเทศครับ
โอเคครับ
นี่ปากกากับปากกา
เดี๋ยวผมลงรับรองก่อนเดี๋ยวพ่อว่า มีเบี้ยก็คอยมาคืนผมนะทำงานได้ถึงก็ เดี๋ยวผมจะคืนให้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ฮัลโหลจ้างเพื่อนนี่ผมอยู่นะสำนักงานแล้วนี่
โหครับอ๋อนี่ผมถึงแล้วกันนี่อ่า
อ่าตอบแล้ว ไอ้นี่ ตามเส้นครับแล้วก็
กับโฉนดที่ดินห้าลาย
จะโนดที่ดินอะไรครับ
โอเคครับผมนั่นเดี๋ยวผมไปจัดการให้นะ
โอเคครับวันปืนก็โทรมา
ครับผม ได้ครับเบอร์เดิมนะ
โอเคครับ
ครับผมได้เดี๋ยวผมไปจัดการก่อน
ครับ เจอครับเจอ จ้างมันว่ามันนี่โทรมา แต่นี่ก็ผ่านไปหลายอาทิตย์แล้วนี่ ก็ตัวว่าแหละวะ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
จ้างเพื่อน แล้วกำหนดการนี้ให้ผมเดินทางวันไหนบันปืนนี้เห็นไม่แจ้งมาเลย ผมรออยู่ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนี่จ้าง
อ๋อเรื่องนั้นเดี๋ยวผมแหล่งง่ายครับตอนพอดีว่าตอนนี้ผมติดธุระอยู่เดี๋ยววันผืนตอนเช้าโทรไปอีกที่ครับผม ไม่ค่อยว่างครับวันนี้มีธุระด่วนจริงๆครับ
แล้วไม่มีใครอยู่อ่ะ จ้าง จ้างเพื่อน
เอมาหาใครโลกานี่ไม่มีคนอยู่แล้ว
ไอ้จ้างเพื่อนผมอยู่นี่
ไหนอป้าไม่เห็นหลายวันเร็วซ่าใหญ่ออกไปหลายเดือนเร็วเงียบนะเตียง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำนักงานเรายินดีให้บริการค่ะ
ครับ ผมมัน มีเรื่องร้อนใจครับ คือว่าประมาณเดือนหนึ่งได้ครับไอ้ ช้างเพื่อนผมอ่ะมาชวนผมไปทำงานขับรถที่ต่างประเทศ แต่ว่าการไปต่างประเทศนั้นต้องจ่ายตังค์สามแสน ซึ่งผมมีไม่ถึงสามแสนผมมีอยู่แสนหนึ่ง ซึ่งผมก็เลยยืมช้างอะไรสองแสน แต่ว่าจ้างก็ให้ยืมสองแสนแต่ช้างเอาที่ดินผมอ่ะไปค้ำประกันไว้ ซึ่งทีเนี้ยหลังจากนั้นช้างก็หายไปเลย
ตามข้อเท็จจริงนะครับ นายนกได้รับการชักชวนจากนายช้างให้ไปทำงานที่ต่างประเทศ โดยมีค่าใช้จ่ายจำนวน สามแสน บาท เนื่องจากนายนกมีเงินอยู่ หนึ่งแสน บาท จึงได้มอบเงินดังกล่าวให้แก่นายช้าง ต่อมานายช้างได้อ้างว่าจะให้กู้ยืมเงินเพิ่มอีก สองแสน บาท และได้นำที่ดินของนายนกไปจดทะเบียนจำนองเป็นประกัน แต่ความจริงนายช้างไม่ได้ส่งมอบเงินกู้ สองแสน บาทให้แก่นายนก และหลังจากนั้นก็ไม่ได้นำเงิน หนึ่งแสน บาท ไปดำเนินตามที่กล่าวอ้างพร้อมทั้งเงียบหายไป ข้อเท็จจริงเป็นตามนี้ใช่ไหมครับ
กับวันนี้เลยครับ
ครับ ในส่วน หนึ่งแสน บาทนะครับ ที่นายนกมอบให้ถือเป็นทรัพย์สินที่นายช้างได้รับโดยปราศจากมูลอันจะอ้างกฎหมายได้ ตามมาตรา สี่สิบหก ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นายช้างจึงไม่มีสิทธิ์ถือเงินดังกล่าว
สำหรับการดำเนินคดีในฐานลาภมิควรได้และการเพิกถอนการจำนองนะครับเขตอำนาจศาลตามมาตราสี่ทวิ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งครับเขตอำนาจศาลสามารถฟ้องได้ที่ภูมิลำเนาของจำเลยหรือที่อสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งอยู่นะครับสรุปนะครับเงินกู้สองแสนบาทไม่เกิดขึ้นจริงทำให้สัญญากู้ยืมเงินและการจำนองเป็นโมฆะมาตั้งแต่ต้น เงินหนึ่งแสนบาทเป็นลาภมิควรได้นายช้างไม่มีสิทธิ์ถือครอง นายนกสามารถฟ้องเป็นคดีแพ่งเพื่อเรียกเงินคืนหนึ่งแสนบาทพร้อมดอกเบี้ยและเพิกถอนการบังคับจำนองโดยเขตอำนาจศาลฟ้องได้ตามภูมิลำเนาของจำเลย หรือที่อสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งอยู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกเราเจ้าหน้าที่จากเอ่อสำนักงาน กฎหมาย ที เอส ยู จำกัดนะครับ
ครับผม
<coughs> เอ่อต้องการปรึกษาเรื่องอะไรครับ
เออพอดีว่าหลายเดือนก่อนผมไปจอเข้ามาครับแบบว่าผมไปลอกว่าไอไปทำงานที่อเมริกาครับแบบซึ่งก็เขายืมเบี้ยผมสองแสนถึงทีนี้ผมก็ไม่ให้เขาครับแบบเหมือนผมถูกฟ้องนี่ตามนี้ครับคือผมสามารถแบบว่า อ้างอะไรได้มั้งครับแบบว่าให้ผมไม่ไม่ต้องรับโทษอ่ะไม่
จากที่ช้างได้เล่ามานะครับ โจทก์ได้ตกลงกู้ยืมเงินจำนวน สองแสน บาทจากจำเลย เพื่อนำไปใช้จ่ายเป็นค่าเดินทางไปต่างประเทศ ตามวัตถุที่ ทั้งโจทก์และจำเลยตกลงกัน การส่งมอบเงินดังกล่าวทำให้สัญญากู้ยืม เงินเป็นอันสมบูรณ์ตามมาตราหกห้าเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ
ครับผมเอ่อแล้วก็สัญญากู้เงินจำนวนสองแสนบาทนะครับ ได้ทำหนังสือ และมีลายมือชื่อของโจทก์ผู้กู้ครบถ้วนนะครับ
ครับ
และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของมาตรา หกร้อยห้าสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ จึงเป็นสัญญาที่ชอบด้วยกฎหมายและผูกพันกับโจทก์นะครับ จากแล้วก็จากที่ผมได้ดูนะสัญญาดังกล่าวนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับย่อมก่อให้เกิดสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย กล่าวคือโจทก์มีหน้าที่ต้องชำระหนี้คืนให้แก่จำเลยจำนวนสองแสนบาทนะครับ ให้ครบถ้วน จึงจะมีสิทธิ์ที่จะไถ่ถอนจำนองที่ได้ทำประกันหนี้กู้นั้นได้ครับ ตามมาตรา เจ็ดร้อยสอง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ส่วนเงินจำนวน หนึ่งแสนบาทที่โจทก์ได้ส่งมอบให้นั้น เป็นค่าใช้จ่ายซึ่งไม่ได้มีการตกลงให้เป็นหนี้หรือ หนี้กู้หรือหนี้ที่จำเลยต้องคืนแต่อย่างใด จำเลยจึงไม่มีหน้าที่ต้องคืนเงินจำนวนดังกล่าวนี้ให้แก่โจทก์ครับ
โอเคครับครับผมขอบคุณมากครับ
นี่ครับ
ครับครับผม
ครับ